สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการ เข้าสู่รั้วโรงเรียนอนุบาลบ่อทอง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขต 2
Good morning, everyone. Welcome to Anuban Botong School, Chonburi Primary Educational Service Area Office 2.
โรงเรียนอนุบาลบ่อทองตั้งอยู่บ้านเลขที่ 180 หมู่ 1 ตำบลบ่อทอง อำเภอบ่อทอง จังหวัดชลบุรี บนพื้นที่ 40 ไร่ 3 งาน 70 ตารางวา โรงเรียนอนุบาลบ่อทองของเราก่อตั้งขึ้นในชื่อโรงเรียนบ้านอมพนม เมื่อวันที่ 27 พฤษภาคม พุทธศักราช 2506 ต่อมาได้รับอนุมัติจากหน่วยงานราชการ ให้เปลี่ยนชื่อเป็นโรงเรียนอนุบาลบ่อทองในวันที่ 22 มีนาคม พุทธศักราช 2542 โรงเรียนอนุบาลบ่อทอง เปิดทำการเรียนการสอนในหลักสูตรปกติ และหลักสูตร Mini English Program โดยหลักสูตรปกติเป็นการจัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรสถานศึกษา ตามหลักสูตรแกนกลางขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ฉบับปรับปรุง พุทธศักราช 2560 ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ส่วนหลักสูตร MEP เปิดทำการเรียนการสอน นักเรียนชั้นอนุบาล 3 ขวบ ห้อง Smart Classroom และตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 จนถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ในหลักสูตร MEP ปัจจุบันโรงเรียนอนุบาลบ่อทองของเราบริหารงานโดยท่านผู้อำนวยการทวิตระโหฐาน และท่านรองผู้อำนวยการสายใจปรีดา ในปีการศึกษา 2563 มีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น 1,393 คน บุคลากรทางการศึกษาจำนวน 70 คน ครูต่างชาติจำนวน 8 คน รวมทั้งสิ้น 78 คน
โรงเรียนอนุบาลบ่อทอง มีหอพระประจำโรงเรียน พลับพลาสมเด็จย่า และยังมีศาลพ่อพญาเล่ ซึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำอำเภอบ่อทอง คอยปกปักรักษาคุ้มครองพวกเราอีกด้วยค่ะ
Anuban Botong School has a temple of Buddha which along the vicinity of the school and also has a sacred shrine which protects all of the people in Botong district, which is called Papayare.
วิสัยทัศน์ของโรงเรียน นักเรียนมีวินัยใฝ่ความรู้สู่สากล เป็นคนดีมีภาวะผู้นำ ก้าวล้ำเทคโนโลยี ใช้วิถีเศรษฐกิจพอเพียง
School vision says diligent community, leadership, high technology, and sufficiency economy.
สีประจำโรงเรียน ฟ้าชมพู
The color of the school is pink and blue.
ปรัชญาประจำโรงเรียน เรียนดี ประพฤติดี มีวินัย
The school philosophy: be good at study, behavior, and in order.
ในปีการศึกษา 2562 โรงเรียนอนุบาลบ่อทองเป็นตัวแทนของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขต 2 เข้าร่วมการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับชาติครั้งที่ 69 ปีการศึกษา 2562 ภูมิภาคกลางและตะวันออก ณ จังหวัดสมุทรปราการ รางวัลเหรียญทองการแข่งขันขับร้องเพลงพระราชนิพนธ์ ประเภทชาย มัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 รางวัลเหรียญทองการแข่งขันทำหนังสือเล่มเล็ก ประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงประถมศึกษาปีที่ 6 ต่อมาได้เป็นตัวแทนเข้าร่วมการแข่งขันประกวดสวดมนต์สรรเสริญพระรัตนตรัยทำนองสรภัญญะ ระดับประถมศึกษาประเภททีมชายล้วน ระดับประเทศ และได้รับรางวัลโล่เกียรติคุณอีกด้วย โรงเรียนอนุบาลบ่อทองได้รับการประเมินให้เป็นสถานศึกษาพอเพียงในปีการศึกษา 2554 และสถานศึกษาพอเพียงต้นแบบในปีการศึกษา 2556 นอกจากนี้ในปีการศึกษา 2558 โรงเรียนยังได้รับคัดเลือกให้เป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษาแห่งแรกในจังหวัดชลบุรีอีกด้วย
จากการทุ่มเทกำลังแรง กายแรงใจของบุคลากร ของโรงเรียนอนุบาลบ่อทอง ตลอดจน ได้รับความร่วมมือจากผู้ปกครองเด็กนักเรียน และคณะกรรมการสถานศึกษา ทำให้โรงเรียนอนุบาลบ่อทองนี้ปฏิบัติงาน ที่โดดเด่น ซึ่งนำมาความภาคภูมิใจของเด็กนักเรียน ที่มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ ตลอดจน ได้ทำกิจกรรมที่มีความรักในการทำงานและตั้งใจทำงานเป็นอย่างดี ที่ได้รับมอบหมาย โดยใช้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งนำความรู้ที่ได้ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้เป็นอย่างดี